กิ๋นข้าวแล้วมันอิ่มต๊อง แต่ผ่อมองหน้าอี่น้องแล้วมันอิ่มใจ๋ ไปใจ๋อย่างหั้น ว่าไปสัปปะ ว่าไปเลยแต๊ๆ นะ <laughs> อู้เล่น วันนี้สูเขามาออกจากป่าหิมพานต์มา วันนี้ฝนตกฟ้าฮ้องตึ้งๆ ตั้งๆ จะกิ๋นแก๋งผักปังก็บ่ใจ้กะฮา วันนี้เฮาก็เลยจะปาสูเขามาเยียะข้าวผัดกุ้ง ผัดแบบสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดเน่อ เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะตั้งเต๋า เอากระทะลงไป ใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์ แต่อี่ป้อบอกว่า ปอ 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 มันบ่ใจ้นะ เฮาก็เลยหาน้ำมันพืชมาใส่ ตามด้วยหอมเตียมตี้เฮาได้จากโขงเจียม และก็เกียมเอามาไว้ตี้บ้านเนี่ย อู้เล่น และในขั้นตอนต่อไปนี้ก็ใส่หอมแขกเหียน้อย พอแลงน้อยก็ใส่กุ้งลงไป กุ้งในตี้นี้เฮาได้มาจากแอฟริกานะ ใส่ลงไปนักๆ ใส่จ๋นหมดจ๋นมันเสี้ยงนะ ตามด้วยไข่ไก่ตี้ร้านขายข้าว โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋น แล้วก็เอาข้าวหุงข้าวเจ้าตี้อยู่ในตู้เย็นลงไป โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยต๋ายายม้อยขายหมี และรสดีต๋ายายหมีขายหอย รสฝาเขียวซีอิ๊วขาวตี้บ่เกยขาวเลยลงไป โคเรโคเรหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ รอจ๋นป้อจะปิดเต๋าแก๊สหั้นนะ นึกขึ้นได้ลืมใส่ผักสูเขา เออ เอ้ย บ่นานบ่ได้กิ๋นละ และในขั้นตอนนี้นะ เฮาก็จะหื้อสูเขาใส่ผักลงไปเน่อ ผักในตี้นี้สูเขาจะใส่ผักอะหยังก็ได้ตี้สูเขามักนั่นนะ ส่วนเฮาจะใส่แครอทกับผักอู้ง่วนลงไป ผักอะหยังนะ ผักอู้ง่วนกับผักคะน้านะกะ แฮ่ อี้บ่ได้ก็เล่นเนาะ <laughs> ตามด้วยซีอิ๊วหวาน ต้นหอมซอย และพริกไทยนิดหน่อยก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ เสร็จละ ข้าวผัดกุ้งของเฮาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ส่วนหน้าต๋ามันก็จะบ้านๆ ธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลย แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน ยอกกะ ยอกตี้แปลว่าเอาเข้าปากนะ